มันบอกกูไม่ได้ไป วันที่อมรินทร์ไม่มีสัญญาณอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะหยุดนะคะหยุด
หมายถึงอมรินทร์ในนี่ค่ะไม่ได้อมรินทร์ ไม่ได้เลยนะรักออฟฟิศขึ้นมาเลยนะ
ครับ
หยุดพลาดพิงนะคะ
อ่ะพอ
จะแล้วเจดแล้ว
อ่ะ พี่เจต
ครับผม
ไปไหนไปเลยอ่ะพี่เจตเป็นไงบ้างกับ
เริ่มยังฮะ
teaser แค่หนึ่งนาทีสามสิบวิป่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ตรงไหนที่มันเหลือไม่เหลืออะไรให้มีหรือว่ายังไง
<laughs> ก็เอ่อ มันก็ผมว่ามันอยู่ในช่วง ในในซีรีส์นะมันอยู่ในช่วงที่ที่เหมาะสมมันก็มันก็เล่าเรื่องของมันอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบ แค่มี เอ็น ซี มาเพื่อแค่มี เอ็น ซี เรา เอ็น ซี เรามันมีความหมายหมดไม่ว่าจะเป็น character ของผมกับไบเบิลหรือว่าของคนอื่นๆในเรื่องอะครับ
ทำไมกล้าทำไมเจดกล้าตัดสินใจเล่นฉาก
อืม
เอ็น ซี แรงขนาดนี้
ผมไม่ได้เป็นคนตัดเลือก ตัดสินใจว่ามันจะแรงหรืออะไรใช่แต่ว่าผมแค่แค่เชื่อใจเชื่อใจทางพี่ปอนทาง Be On Cloud ว่าเขาจะทำมันออกมาอย่างสมเหตุสมผลและสวยงาม
ตั้งแต่อยู่ในวงการมาครั้งนี้เป็นครั้งที่แรงที่สุดว่าที่เราจะได้เห็นเจดในเวอร์ชันนี้
ก็น่าจะเรียกว่าเยอะที่สุดดีกว่าครับอืมใช่ครับ
อย่างการแสดงหลายคน ทีม Be On Cloud ค่อนข้างว้าวกับเรารู้สึกไงบ้าง
อ่าโอ้ดีใจครับเราก็ คือมันก็ไม่ใช่โอกาสง่ายๆที่เราจะได้ไปทำงานกับคนที่ เป็นรุ่นใหม่กันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เออเราก็ดีใจที่เขาแบบที่การแสดงของเราจูนกับเขาติดแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบไว้ใจในการแสดงของเราอะไรเงี้ยครับในฐานะนักแสดงก็ดีใจมากๆเลยครับ
อืมเขาอวยหุ่นเราด้วย
โอ้ยหุ่นด้วย
หุ่นเรายังไงบ้างนะตอนนั้นที่ถ่าย
อ๋อตอนนั้นก็ตั้งใจตั้งใจ เล่นมาเพื่อถ่ายฉากนั้นเลยอะไรเงี้ยใช่ครับก็ก็ ก็ในในความยุ่งแล้วก็ในเวลาที่จำกัดก็ทำได้ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นประมาณไหน
ฟิตหนักกว่าปกติไหมฮะ
ฟิตหนักกว่าปกติไหมอะครับ
พี่ พูดไม่จบ
เพราะปกติเจออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ ก็หนักหนักกว่าปกตินะครับเพราะว่า เดี๋ยวช่วงหลังๆนี้ผมจะทำตัวเป็นเออเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดแล้วครับช่วงไหนไม่ถ่ายช่วงไหนไม่ถ่ายไม่เล่น
ปล่อยตัวเหรอ
อ่า ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็คงคงไว้หมายถึงว่าก็ไม่ได้กินแบบเละเทะมากก็คุมแค่กินแต่ว่าเล่นอาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ไม่อย่างนั้นตอนนั้นที่เล่นน่ะเขาต้องการให้มันชัดแค่ไหนกับสรีระที่มันจะต้องแบบถ่ายนำเสนอมา
คือจริงๆเขามี block shot มาให้หมดเลยนะว่าจะถ่ายแบบไหนเห็นตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามเอาจุดที่แบบ มันมันมันเห็นเยอะๆมันเห็นเยอะ
อะไรนะ เห็นอะไร เห็นอะไร
เห็นส่วนนั้นเยอะๆส่วนส่วนนั้นไง
ส่วนไหน ส่วนไหนอะ
กล้ามเนื้อส่วนนั้นเยอะ
อันไหนแล้วมันมีกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา กล้ามไหน
ๆต้องไปดูในเรื่อง
เนื้ออ่อนเหรอคะเนื้ออ่อน
เนื้อเนื้อเนื้อไม่อ่อนตรงนั้นเนื้อเนื้อ
แข็งเหรอแข็งมากมะ
เนื้อแข็ง เนื้อกล้ามเนื้อมันแข็งเพราะว่าเราเล่นมาอย่างเยอะ
เนื้อมัน แข็งกล้ามเนื้อ อ่
กล้ามเนื้อมันก็เลยแข็ง
อ่า
แต่ว่าชัดทุกส่วนกล้ามเนื้อ
แต่ว่าชัดทุกส่วนใช่
อ่า
แต่เรื่องนี้ก็แบบทุ่มหมดตัว
ก็ใช่ครับก็เต็มที่ครับ
ก็คือไม่ต้อง ซี จี ไม่ต้องลิไม่ต้องไฮไลท์เยอะก็คือของแท้แน่นอน
ก็มีแสงสีช่วยบ้างแหละพี่ใช่เราก็ไม่ใช่แบบโอ้โหปั้นมาขนาดนั้น
เออเห็นแล้วบอกว่า teaser ออกมามันมันมีแค่น้ำจิ้มที่เหลือมันยังมีแบบว่า
อันนั้นแค่นิดเดียวครับบอกเลยครับผม
ใช้มือกล้องไม่เยอะใช่ไหม
ดูดูดูมีมี
เป็นยังไงบ้างคะพออ่านได้ดูแล้ว
ก็ทุกคนก็ทักผมมาเต็มเลยอะไรเงี้ยใช่ทักผมมาแบบแทบทุกคนเลยพวกเพื่อนๆใช่แล้วก็จริงๆคือไม่ได้ดู react จากใครหรอกครับดูจากพี่ๆนี่แหละครับ ไม่ต้องหันข้างหลังครับคุณนี่แหละครับ
แต่ละคนว้าวแบบ
เออ
เป็นลูกลูกไฟไหมเป็นลูกไฟไหม
เฮ้ยคนเป็นลูกไฟวันนี้เขาอยู่ไหนอะ
เออ
เต็มเลยตรงนี้แหละ
อ๋อ
ไม่แล้วมั้ง
แต่พอ teaser ออกมามันเริ่มชัดไม่ชัดใครโพไหนอะไรยังไงกันแน่
ตกลงเป็นเจดไบเบิลหรือไบเบิลเจด
โพมันเริ่มยังไม่ค่อยยังก้ำกึ่งอยู่ไหม
ผมเอาจริงส่วนตัวผมมาไม่เห็นถึงความสำคัญของการ
จัดโพ
ของการ
อ่า
ชัดเจนสิ่งนี้ ใช่ผมรู้สึกว่าเราไปดูในเรื่องแล้วเราก็จินตนาการเอาเองแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
แสดงว่าซีนสุดท้ายใน trailer มันบ่งบอกแล้วว่าใครเป็นโพไหน ซีนกัดหัวไหล่อ่ะ
มันใช่หัวไหล่หรือเปล่า
มันหัวอะไร
มันใช่หัวไหล่หรือเปล่าคุณไปดูอีกที
พี่ไม่รู้พี่ไม่อยู่ตรงนั้นพี่เลยไม่เดาไม่ถูกว่าหัวอะไร
ไม่มันผมไม่รู้คือเอาจริงผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาเขา define มันยังไงว่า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 ชื่อก่อนคืออะไรชื่อหลังคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าจากที่ผมคุยกับไบเบิลแล้วหรือว่าคุยกับพี่ปอนคุยกับทางค่ายแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบเราจะต้องมาชัดเจนว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยครับเราก็เลยโอเคแล้วแต่คนจะจินตนาการเอาแล้วกัน อืม
แสดงว่าเจดยืนยันว่ามันจะเป็นมิติใหม่ของเจดเจดพิพัฒน์
ใช่ครับใช่ครับมันมันมันใหม่นอกจากการเป็น บี แอล ซีรีส์แล้วอ่ะมันก็ การเล่าเรื่องมันก็ใหม่วิธีการถ่ายทำมันก็ใหม่เราใช้เวลาเยอะมากในการถ่ายทำซีนหนึ่งซีนอ่ะ ใช้เวลาเยอะมากๆกว่ากว่าที่ผมเคยถ่ายแบบละครหรือว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆมาเพราะฉะนั้นอ่ะมันมันใหม่ไปหมดเลยครับมันไม่ใช่แค่ว่าผมมาเล่นซีรีส์ บี แอล มันมันคือ ทุกอย่างใหม่หมดเลยอยากให้ทุกคนดูกัน
อืม
ตั้งรับกับกระแสคู่จิ้นที่จะมายังไงดี
ตั้งรับยังไงเอ้ยนี่ไงคนคนคนลูกไฟคนนี้
เออ
คนที่ชอบไดเรกมา
เออ
ตั้ง
จะตั้งรับกับมันยังไงกระแสคู่จิ้นของเราที่กำลังจะมา
ผมส่วนตัวผมอะผมไม่ได้คาดหวังนะครับ
อืม
ใช่ผมก็แค่ทำงานให้เต็มที่แล้วก็ แล้วก็ถ้าออกมาดีถ้าคนชื่นชอบผมก็ดีใจแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือก็ ก็ต้องปรึกษาไบเบิลแหละเพราะว่าไบเบิลเขาเคยมีประสบการณ์มาก่อนหรือว่าก็ต้องปรึกษาทางพี่ปอนทาง Be On Cloud ว่าแบบเราต้องทำตัวยังไงอะไรยังไงต่อไปครับ
ตอนนี้เรือมันเริ่มออกแล่นแล้ว
ครับผม
แล้วประสบการณ์ทะเลยังไงฮะมันก็
ก็ก็ไปเรื่อยๆครับใช่เรือเราน้ำมันเยอะ
อ่า
เราพกน้ำมันมาเยอะ
อืมและถ้าเป็นแบบว่าโอเคสาววายก็
ครับผม
happy แต่ว่าคนที่เขาติดตามผลงานละครของเรามาก่อนเนี่ยเขา
ครับ
เออ
มี feedback ยังไงบ้าง
ผมก็จะบอกเขาว่าเราเป็นนักแสดงเราทำงานในฐานะนักแสดงเราไม่ได้มองว่าเรามาเล่นซีรีส์วายหรือเราเล่นซีรีส์ชายหญิงหรือว่าอะไรก็ตาม เพราะว่าผมก็ใช้วิธีนั้นทำงานเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไปมองว่าอย่างนั้น ผมว่ามันทำงานลำบากครับ แล้วก็คนก็จะ ติดภาพเก่าๆเราอ่ะ ผมอยากให้คนแบบเปิดกว้าง เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็เปิดกว้างไปหมดแล้ว ใครก็สามารถเล่นอะไรก็ได้ แล้วผมก็สบายใจที่เราจะเป็นนักแสดงที่สามารถเล่นอะไรก็ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดมันเป็นคู่จิ้นจริงๆเจจะกลับมาเล่นปกติได้อีกไหมกังวลถึงจุดนี้ไหม
ผมมองแค่ว่าเราเราเลือกบทที่มันท้าทายแล้วก็บทที่ดีครับ
อืม
ถ้ามันท้าทายและดี ผมเชื่อว่า เราเล่นได้โดยที่แฟนๆเข้าใจ แล้วก็เอ่อทาง Be On Cloud ก็เข้าใจทางพี่บอยพี่ป้อนก็เข้าใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขานับถือเราในฐานะเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
โอเคนะโอเคจ้า
ขอบคุณครับ
ต้องนี้ค่ะต้องนี้ค่ะ